Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมซัมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับ กับผมนาย Pop Xman ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Jurassic World the Game ว้าว อ่าก็กลับมามืดๆค่ำๆเย็นๆอย่างนี้นะครับอ่า เพราะว่าผมจะพลาดแพ็คนี้ไม่ได้ <laughs> เออผมจะพลาดแพ็คนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเป็นแพ็คที่แม่งโคตรสำคัญนะอ่าไม่ใช่กับผมมากับทุกคนเลยนะ เฮ้ย Cat of the Champion เปิดแล้ว โอ้โอกาสที่จะได้ครอบครองสัตว์น้ำกับสัตว์โลกล้านปีกำลังรอคุณอยู่นี่ <laughs> อ่าแต่ผมต้องเข้าไปอันนี้นะครับเออเฮ้ยเดี๋ยว นี่มีแพ็คเลเวลอีกว่า หมา <laughs> หมาน้อยนะครับอืมเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ แหมจะเบี่ยงเบนประเด็นความสนใจไปไม่ได้นะครับผมต้องผมต้องเล่นแพ็คนี้ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะเอาตัวไหนไปสู้ดีวะ เออเฮ้ยจัดตึงๆไปเลยไหนๆก็ไหนๆนะครับเอาตัวนี้ไปละกัน <laughs> ไม่โหดเท่าไหร่ <laughs> ไม่โหดเท่าไหร่แล้วก็เอากินพืชก็เป็นตัวนี้ก็แล้วกันนะ เอ่อเอ่อสำหรับใส่กินพืชเอาตัวนี้ไปละกันแล้วก็เอานกที่มันแบบว่า ไม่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 ต้องโหดมากไม่ต้องโหดมากเอาตัวนี้ไปละกันอ่ะไปลุย <laughs> โอ้โหดูพลังโจมตีเรานี่แอบยับมันเกือบตายเลยนะเนี่ยจะแอบยับมันดีไหมดูน้ำมันก่อนดิ อุ้ยไม่ได้ในเนี้ยเสียเปรียบสุดๆ <laughs> ยับมันไปเลยผมคิดว่าสู้ได้ ยับมันนี่มันได้มันได้ <laughs> ถ้ามันเปลี่ยนตัวมายับเราเราไม่ตายเพราะว่าเราโดนแค่หนึ่งไง <laughs> อ่าตัวนี้ผมก็เพิ่งอีโวมานะครับอืมโอ้ย ตายเลยอ่ะ <laughs> แต่มันก็เหลือนี่ไงเห็นไหมมันก็เหลือแค่นี้นะครับผมก็เอาชนะมันได้อย่างง่ายดายนะครับ <laughs> ตายซะ นี่ไง <laughs> ยังพูดไม่ไม่จบเลยนะครับตัวตะกี้ก็ตายห่าไปแล้วนะครับอืมโปโตสุคัตนะครับอืมเพิ่ง อีโวมาเลยนะสดๆร้อนๆมาถึงก็มาโดนเล่นงานเลยนะครับ อะไรแค่สะกิด นายจะทำอะไรฉันได้ฉันจะโจมตีสามให้นายกลับบ้านเก่าไปเลย <laughs> นี่เขาต้องโจมตีกันอย่างนี้เวลาโจมตีอ่ะเอาเถอะ ชิบหายแล้วเราโดนแค่สองเองนะครับมันยังเหลือหนึ่งแต่ตาหน้าเรามีสแต็กสี่นะครับ <laughs> ก็มีประเด็นอยู่ อาซาอาจารย์อาจารย์จัดการมันนกอ้วนท็อปบี้ โอ้ยเฮ้ยไม่ได้โดนปีกนะครับตะกี้ถ้าสังเกตให้ดีโดนพุงมันนะครับเออกระแทกเข้าที่หน้านะครับแล้วก็นั่นแหละเหตุการณ์โศกนาฏกรรมก็เกิดขึ้นนะครับ <laughs> เออเรื่องราวก็เป็นอย่างนี้ครับ เฮ้ยพักเบรกหน่อยดีกว่าไหมเอ้ยไม่พักเบรกอ่ะตีเลยตีกันให้สดๆไปเลยไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับอ่าผมจะเอาตัวไหนไปดีอะ เออเอ้ยสไปโนก็เล่าร้อนอยู่นะเออหรือว่าผมจะเอาสไปโนไปดีวะไม่เอาดีฟ่าเอาแม่ง เราต้องปิดงานนะเราต้องปิดงานนะ <laughs> เอาตัวนี้ไปนะครับแล้วก็เอา กินกินพืชชั้นแข็งแกร่งเกินไปเออกินพืชชั้นแข็งแกร่งเกินไปนะครับ เอาตัวไหนดีวะกินพืช ที่มันไม่แกร่งมาก ที่มันจะไม่เป็นภาระสังคม <laughs> เอาตัวนี้ไปละกัน มันจะไหวไหมเนี่ยกินพืชตัวนี้ไม่มั่นใจเลยนะครับ ไหวสิ อืม อย่าให้สองตัวนั้นต่อสแต็กกันมานะครับ <laughs> ป้องกันก่อนอย่างแรก <laughs> ที่หัวเราะนี่ไม่ใช่อะไรนะครับต้องป้องกันก่อนครับอย่างแรก มาเลยในกล้าโจมตีเอาเปลี่ยนตัวไว้ จะถามอยู่ว่ากล้าโจมตีเปล่า <laughs> โจมตีหนึ่งทำอะไรฉันไม่ได้หรอก นี่ แค่เกาเบาๆยังทำไม่ได้เลยจะบอกให้ <laughs> ทำไงดีวะเนี่ย ล้มยากแล้วเนี่ย <laughs> อ่าผมจะเปลี่ยนตัวนะปึ๊บอืมอย่างน้อยๆก็ลดลดพลังโจมตีมันลงนะครับอืมมา <laughs> กูอยากได้มากเลยเพลาโลดอนเจ็ดสองนะครับโอ้ยมันออกมาอีกแล้วไอ้หน้ายาวนี่ โจมตีหนึ่งนะครับ อาชาร์จทำอะไรฉันไม่ได้หรอกฉันแข็งแกร่งสุดๆปั๊บเปลี่ยนตัวมาแล้ว เฮ้ยตะกี้มันโจมตีหนึ่งใช่ไหมมันเปลี่ยนตัวมาแล้วมันก็โจมตีหนึ่งใช่ไหม ถ้าเราลักไก่โจมตีมันสองมันก็ตายเลยนะ เอ่อโจมตีสอง ตาย <laughs> ตายเรียบร้อย <laughs> ตายเราก็ตายเรียบร้อยเหมือนกันนะครับดูท่าแล้ว <laughs> ไม่น่ารอดนะครับ นั่นงามีสาบนะครับโจมตีสองเองเราก็ไปแล้วนะครับยังเก็บสแต็กไว้หนึ่งอีกต่างหากโอ้โหโหดจัดจัด เออโอ้โหอดใจไม่ไหวต้องคิว <laughs> อ่าผมมีสี่นะครับผมจะ เอ่อป้องกันหนึ่งเก็บไปสาม <laughs> อ่าบาซี กาเวรา <laughs> สองสี่หกโอ้โหมีเออเอาเปลี่ยนตัวถ้าเปลี่ยนตัวผมรอดนะเอาดิโจมตีสามไหมโจมตีสองเหลือไว้หนึ่งรอดนะครับอืม <laughs> เสร็จแล้วละทีนี้ ไม่ชนะก็ไม่ไหวแล้วนะครับ อย่างนี้ฟึบฟึบแล้วก็เก็บไปเพื่อนสามเลยครับ นี่โอ้โหเก็บ stack ไว้ให้เพื่อนอีกนี่ แต่ว่ามันก็ต้องล้มอยู่ดีนะครับ <laughs> อดใจไม่ไหวต้องกัดซะแล้ว มันเลย <laughs> ปากแหลมทำอะไรเราไม่ได้หรอกโอ้โหมีห้าแล้วว่ะ ชิบหายแล้ว ตายแน่แท้ หลบไม่ได้ อืดโอ้โหเป็นนกแต่กระโดดถีบ โอ้ยมันกล้าทำกับเราอย่างนี้เสียศักดิ์ศรีจัดๆนี่จะโชว์การถีบที่แท้จริงว่าเขาต้องถีบกันยังไง จัดการมัน กระโดดเข้าไปหนี โอ้โหควรไปทีนึงใช่ปะ <laughs> ผมว่ามันใช้ขาเหยียบนะตะเกียกระโดดไปเหยียบแล้วก็จิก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 นะครับอืม โอ้โหเรียบร้อยโอ้โห นะไปง่ายๆนะครับ อ่าผมก็ชนะยกที่สองไปแล้วนะครับอืมทีนี้แหละยกสุดท้ายแหละโอ้โหเดือดจัดๆเลย <laughs> น้ำสองตัวเลยว่ะโห ลำบากลำบนเกิดเป็นคนอย่างเรา <laughs> น้ำสองตัวนี้ผมมีนกเหลือแค่ตัวเดียวนะผมก็จะ ทำยังไงดีว่า ทำยังไงดีว่าที่จะไม่ชนะมันได้ง่ายๆ <laughs> มันก็ช่วยไม่ได้แล้วนะครับเราก็ต้องเอาเอาเอาไปนะครับ เดี๋ยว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 ก่อนที่จะเอาไปนะครับขอดูไดโนเสาร์นะ โอ้มันไม่มีใครที่แบบว่า เออนี่ไงมีเพลาโดดอนตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เอา เอ่อกินเนื้อที่แบบว่า ไม่ต้องเก่งมากก็ได้ อืมเพราะว่าอุ้ยแต่พลังโจมตีมันเยอะมากเลยนะต้องห้าร้อยเชียวนะ ห้าร้อยเชียวนะห้าร้อยเชียวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยมันต้องนี่ดูดิอย่างงี้หน่อยโอเค <laughs> ไม่ใช่เดี๋ยวมันเปลี่ยนตัวมาแย็บผมเนี่ยผมตายได้ง่ายๆนะครับผมก็เลยต้องป้องกันไว้ก่อน <laughs> เฮ้ยมันจะมีเจ็ดร้อยป่าวะถ้าเปลี่ยนตัวมาไม่แน่นะครับ โอ้โหแปดร้อยเจ็ดสิบห้าชิบหายไปแล้วนะครับ เฮ้ยยังอยู่อ่ะ รอดได้ยังไงวะเนี่ย <laughs> เปลี่ยนตัวเลยต้องเปลี่ยนตัวไปสกัดอย่างไวนะครับอืมมันมีหนึ่งมันมันต้องป้องกันหนึ่งแน่ๆผมก็จะป้องกันหนึ่งก่อนอ่า เฮ้ยมันไม่ป้องกันโอ้โหตะกี้โจมตีก็ดีอ่ะ โอ้โหตะกี้ลักไก่ก็ดีอ่ะเอามันมีซองนะครับ หายแล้ว ชิบหายจ้าจ้าโอ้โหเป็นบอทที่แม่งโคตรฉลาดนะครับ คิดก่อนให้ผมคิดก่อนนะครับ ไม่ได้วะ อ่าเปลี่ยนตัวนี้ออกไปอ่าชึบ เดี๋ยวผมคิดก่อนนะ <laughs> อ่าถ้าตัวนี้ที่ตัวนี้ยอมตายไม่ได้นะยังไงต้องสู้ให้ขาดใจนะครับอืม แต่โดนยับไม่ตายนะครับตัวนี้โอ้ยมันมีห้าแล้วว่ะ ชิบหายแล้วโจมตีสามเรามีสิทธิ์ตายเลยนะเนี่ย โอ้โหแปดสามยี่สิบสี่ผมตายเลยนะเนี่ยโจมตีหนึ่งโอ้โหรอด รอดตายได้ รอดตายได้ ก็จะเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้นะครับ กัดวัดดวง <laughs> นั่นไงตายซะ กัดวัดดวงเป็นไงล่ะไอตัวปัญหาโอ้โหเกือบทำกูแพ้ <laughs> มันมีสแต็กเท่าไหร่เราก็ไม่ต้องไปกลัวนะครับ เพราะว่ากัดตัวปัญหาไปแล้วอืมมันเหลือสามนะครับโอเค รู้เรื่องนะครับ <laughs> มันเหลือสามใช่ไหม ใส่ให้หมดมีเท่าไหร่ ใช้กำลังหักนี่ใช้กำลังหักเข้าไปเลยนะครับไม่ต้องกลัวทีนี้ <laughs> ได้เปรียบทั้งหมดนะครับทั้งเลือดทั้งพลังโจมตีทั้งเข้าทางด้วยนะครับ มีห้าก็ไม่ต้องกลัว ล้มฉันไม่ได้หรอก หนี ทำได้แค่ เกาให้หายคันเท่านั้นลุย เดือดจัดจัด <laughs> อ่าชนะไปแล้วยูฮู โอ้โหเกือบแพ้แน่ตะกี้ถ้าตัวนั้นยังอยู่นะโหแต่ว่ามันก็ใจดีมากเลยนะถ้ามันรักรักไก่ผมนะผมแพ้เละเทะ <laughs> อ่ะมาดูกันสิครับว่าผมจะได้ JW เท่าไหร่ผมกล้ายืนยันเลยนะว่าส่วนใหญ่แล้วอะ ถ้าเป็นติ๊ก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 อย่างเงี้ยผมมักจะเปิดได้หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ <laughs> ถ้าได้ห้าร้อยนี่คือว่าโชคดีจะจัดนะอ่ะปั๊บ ตึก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  โอ้ อยู่ในดงห้าร้อยถึงก็ถือว่าโชคดีแล้วนะครับ <laughs> อ่าได้ JW ห้าร้อยนะครับอืม ให้เปิดอีกทีไหมเจ็ดร้อยห้าสิบ ไม่เอาดีกว่าไม่เสี่ยงเคยแล้ว <laughs> เคยแล้วอ่าถ้ายังไงก็ไม่เสี่ยงดีกว่านะถ้าใครเป็นใครอยากจะเสี่ยงก็เสี่ยงได้ตามสบายนะแต่ว่าผมไม่เสี่ยงเพราะว่าผมเคยแล้วเจ็ดร้อยห้าสิบแล้วผมได้แค่ห้าร้อยนะถือว่าโอ้โห เอาแบงค์เขียวไปทำอย่างอื่นที่มันมีประโยชน์กว่านี้ดีกว่านะครับอืมเห็นไหมว่าผมไม่ค่อยได้ใช้ไงผมเลยมี เก้าพันเจ็ดร้อย แล้วนะครับ อย่างว่าไม่ค่อยได้ใช้พักนี้ก็ใช้ดุเหมือนกันนะครับก็เลยเหลือแค่ข้าว เก้าพันเจ็ดร้อย ไม่งั้นนะต้องมีประมาณ หมื่นสองพัน นะครับ เพราะว่านี่ไงพวกเนี้ย <laughs> พวกเนี้ยไงครับอืมบางบางบางทีเวลามันใกล้จะถึงอ่ะเราอดใจไม่ไหว <laughs> ต้องต้องใช้ต้องเร่ง <laughs> เป็นไหมทุกคนเป็นเหมือนกันไหมบางทีแบบว่าเฮ้ยสิบหกแบงค์เองอย่ามาเอาก็เอามันออกมาสู้ได้แล้วอ่ะเฮ้ยอยากเห็นน้ำจังเลยยี่สิบห้าแบงค์เองอย่างเงี้ยเด้อทุกคนเป็นเหมือนกันไหม <laughs> ถ้าใครเป็นเหมือนผมนะฝากคอมเมนต์เบื้องล่างด้วยอ่าแล้วใครได้ JW เท่าไหร่ก็ดีใจหรือเสียใจก็ฝากคอมเมนต์ได้นะคอมเมนต์ได้หมดเลยนะทุกทุกคนน่ะ <laughs> อ่ะส่วนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนนะครับแฟนดายังเล่นอยู่อย่าลืมกด sub กันด้วยนะเฟ้ย <laughs>